สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับคุณเขาเหมือนเดิมครับผม
ขวัญข้าวค่ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีครับผมเพราะว่าตอนเด็กเอ้ยไม่ใช่ตอนเด็กดิก็ไปค้นของเล่นเหมือนเดิมผมค้นเจอกับพวกสิงสาราสัตว์นะครับผมเยอะแยะเลยแล้วก็ไม่นึกว่าจะมีครับผมตอนแรกก็คิดว่าไม่มีนะนี่ของเล่นวัยเด็กครับผม โอ้โห ของเล่นมาสค์ไรเดอร์ที่แปลงร่างนั่นเองครับผมอันนี้ ของมาสค์ไรเดอร์อะไรนะ
อยู่ในเรื่องเบรดและโผล่มาในเรื่อง
ใช่อยู่ใน
GO
เรื่องเบสแล้วผมมาไรเดอร์ทีโอเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เป็นโพแดงนั่นแหละไพ่โพแดงครับผม ก็หน้าตา เข็มขัดก็ประมาณนี้อ้อต้องแปลงร่างโชว์ก่อน นี่ประมาณนี้ครับผม เอ้ยต้องขึ้น เฮนชินเฮ้ยผิดด้านหรือเปล่าถูกแล้วเอ้ยถูกหรือผิดผิดด้านถูกไหมด้านไหนเนี่ย เฮ้ยน่าจะด้านนี้ใช่ด้านนี้ครับผมต้องเป็นด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้ เฮนชิน แฝงร่างเหนียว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 มีเสียงอะไรไม่รู้ เสียบที่แปลงร่าง
奴を封印するのは俺だ。何？
มันจะมีอะไรไม่รู้ที่ให้รูดอ่ะก็คือมีการ์ด
ค่ะ ล็อกด้วยมีที่ล็อก
อ๋อ ไม่งั้นมันจะหล่นได้ครับผม มันก็ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ครับผมธนูก็ประมาณนี้
โอ้เล่นไม่เป็นอ่ะนี่ดึงงี้นี่แล้วก็ให้กดตรงนี้
ไหนอ๋อ ก็เล่น
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ก็ตอนเด็กไม่รู้มันเล่นยังไงก็ตอนเด็กก็ทำเนี่ยเพราะว่ามันสนุกดีนะครับผมมันก็คือธนูนั่นแหละครับผม ยิงธนูครับผมยิงธนูยิงธนูยิงธนู เท่ดีนะครับผมในความคิดผมผมว่ามันเท่ดีผมจำไม่ได้ว่ามันคือของมาสค์ไรเดอร์อะไรอ่ะแต่จำได้ว่าอยู่ในมาสค์ไรเดอร์เบสใครรู้ก็คอมเมนต์ละกันนะครับผมเพราะผมจำไม่ได้ผมอยากรู้ครับผมอันนี้ก็ เข็มขัดของมาสค์ไรเดอร์คิบะนะครับผม
มันจะมีสองแบบแบบนี้คือจะเป็นแบบมีไฟออกได้แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมีความแตกต่างมากแตกต่างมาก
มันไม่มีไฟ เพราะมันไม่มีไฟ
อันนี้ถ้าดูดีๆนะตรงตามันจะเป็นสติกเกอร์ถ้าเป็นตรงเนี้ยจะเป็นไฟจริงๆก็คือแบบ จะเรียกไงอ่ะมันจะสามารถมีไฟออกมาได้ถ้าเราเสียบไอ้พวกอันนี้ลงไป มันก็คือที่แปลงร่างนั่นแหละ นั่นแหละ
โอ้ขอดูหน่อยดิ เพิ่งมาสังเกต
แล้วเวลาใส่อุ้ย แล้วเวลาใส่นะคะมันก็จะใส่อย่างนี้ไม่เนี่ยมันจะใส่อย่างนี้เลยต้องเอาปากเข้าอย่างนี้
ใช่เพราะว่า มันคือค้างคาวเดี๋ยวดูวิธีการ
อุ้ย
เฮ้ย
อันนี้ก็เหมือนกันนะนี่ก็ใส่ได้เหมือนกันอย่างนี้เลย แต่ถ้ามีความสามารถพิเศษก็คือ อันนี้มันจะไม่สามารถกางปีกได้ แต่ถ้าเป็นอันนี้
ดู
กางปีกได้
เดี๋ยวแปลงร่างให้ดู มีปีก
ได้ไหม
ใส่ sound effect ด้วยนะใส่ sound effect ด้วยนะ ทำไงเนี่ย เนาะ
จับคิบะกัดมือ
เนี่ย ทางใส่ sound effect ด้วย sound effect มา เฮ้ยมันต้องเฮนชิน แล้วก็เข็มขัดก็ ใส่ไม่ได้มันเล็กไป จะช่างมันเสียบใส่ ข้างข้าว ผิดด้าน ผิดด้าน
อย่างนี้
อ๋อ <laughs> อีอ้อยนี่ครับ
ไม่คุณไม่ดูคุณไม่รู้
รู้แต่ไม่รู้มากพออันนี้กลับด้านอีกโอ้ แล้วยังไงเนี่ย ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว ปีกรุดอีกโอ้แม่เจ้าเอ้ย อ่ะใส่ได้แล้วครับผมแล้วก็มันก็จะเป็นอย่างนี้ คือ รู้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมว่าคิวะนี่ก็เอาค้างคาวมากัดที่มือเสร็จแล้วก็เอา เสียบใส่ที่เข็มขัดและแปลงร่างแต่ถ้าเป็นผมมาเป็นมาเลยคิวะผมว่าผมน่าจะโดนสัตว์ประหลาดฆ่าตายก่อนตั้งแต่ที่ก่อนที่จะมาเสียบเข็มขัดเนี่ยเสียบเข็มขัดใส่แปลงร่างไม่เป็นเห็นแต่ว่าโอ้ยมันเท่ดีแต่พอมันลองเป็นมาไรเดอร์เองก็ ไม่รู้ว่าจะเอาไงดีอันนี้ก็ item แปลงร่างผมไอ้พวกนี้หนึ่งอันนะผมสีม่วงอันนี้สีม่วงอันนี้สีม่วง
ส่ง
มีอันมันเล็กๆเนี่ยหน้าตาเหมือนกันเลยครับผมมันมีสีม่วงสีส้มสีเขียวแล้วก็สีฟ้าครับผมซึ่ง มันคือ ที่เอาไว้สำหรับแปลงร่างก็มันไม่ใช่ที่สำหรับแปลงร่างมันคือ item นะผมในการแบบ buff พลังอ่ะเพิ่มพลังอ่ะก็เหมือนกับการยืมพลังรุ่นพี่มาใช้ของมาไรเดอร์รุ่นหลังนี่แหละแล้วแต่ว่ารุ่นก่อนๆเขาจะมีแบบอันนี้ของตัวเองไง พลังของตัวเองอ่ะ เหมือนกับอารมณ์เหมือนคูกะที่เปลี่ยนสีได้เปลี่ยนร่างได้ โอเคครับผม
เรามาดูของคาบุโตะกันบ้าง
อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ <laughs> อันนี้เหมือนเดิมครับผม
เรามาดูของคาบุโตะกันบ้างอันนี้จะเป็นด้วง
ใช่ด้วง
ด้วง
อย่าเพิ่ง cut อย่าเพิ่ง
ถ้า
อันนี้ดิ cut off อะ
รู้เลยไหมความสามารถพิเศษคืออะไร
อะไร อ๋อฮะจริงเหรอเนี่ย ทำไงเนี่ย
อันนี้เป็นตัวเข็มขัด
ต้อง แปลงร่างสักหน่อยละ
นี่ไงเราคาบุโตะมาปุ๊บใส่เลยใส่เลย ใส่ไงวะ เดี๋ยวก่อนหาที่ใส่ก่อน โอ้ย
เอ้าไม่นะพังแล้วเหรอ เอ้ยมันน่าจะพังแล้วครับ
มันไม่ได้พังแต่ใส่ไม่ถูกไง
ใช่ครับมันพังแล้ว เฮ้ยมันกางปีกได้ไหม อ๋อใช่มันกางปีกได้นี่ครับผมมันกางปีกได้ด้วงกางปีกได้และบินได้ด้วย นะครับผม ก็เหมือนเดิม sound effect มา ซาวมาซาวมาด้วงบินมาด้วงบินมาแววแววด้วงบินมาเฮ้ยด้วงต้องกางปีกด้วยดิด้วงบินมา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  sound effect มาด้วงบินด้วงบินแวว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 ด้วงบินมาด้วงบินมาเสร็จแล้ว ว้ายมีของตกเสร็จแล้วก็จับด้วง ต้องจับนี้ เพราะว่าด้วงมันบินมาจุ๊บจับนี้เสร็จแล้วก็ พี่เทพเทนโดเขาก็จะทำการใส่ด้วง
เนี่ย
ใช่แล้วก็เฮนชินเงี้ยแล้วก็แปลงร่างโอ้ย
แปลงร่าง เออ อืม อ่ะพูดซิว่าพี่เทพโนเขาเก่งอะไรบ้าง
เดี๋ยว
นี่ไง ช่างมาเถอะอ่ะจับไว้
ได้แล้วได้แล้ว yes ได้แล้วอ๋อมันต้องเสียบลึกกว่านี้ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ เสียบเข็มขัดไว้ตรงนี้แล้ว
Cast off
แค่ซอฟ สนุกจังเลย Cast on ไป cast off มา cast off ไป cast off มา
<laughs> พอ เถอะ
put on ไป put on cast off put on cast off
Cast off
เดี๋ยว ผิดแล้วมั้งหรือเปล่าหรือ cast off ไปได้อย่างงี้ใช่ไหม cast off งี้เหรอ
ใช่แค่ off นี้
อ๋อ cast off อ๋อ cast off แล้วถ้าจะ Rider Kick ก็กดอย่างนี้1 2 3 Rider Kick Rider Kick ยากว้าวตายนะครับผม ก็มีของเล่นทั้งหมดแค่นี้ครับผม
โอ้
เฮ้ย ต้องลองหน่อยละ ต้องลองหน่อยละ เฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ได้ละ
พยายามทำให้ตัวผอม
ได้ละ
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก โอเค โอเค อ้ายมันรัด ตอนเด็กนี่ก็ใส่ได้เฮ้ยอันนี้ใส่ได้ไหมเดี๋ยวดูดิ
อันนี้มันต้องปรับไงแต่ขี้เกียจต่อ ช่างมันเถอะ สนุกใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่สนุกเห็นของเล่นนี้ก็สนุก ไงปั๊มยิง แล้วก็มีการ์ดใช่การ์ดของมาไรเดอร์ได้แหละเอามา รูดแบบ
ชิง
ยา ยิงธนูเฮ้ยมันเก็บไม่หมดยา ว้าว สุดยอดจริงๆเลย
อืม
โอเคครับผมก็ วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละครับผมโอเคมาปิดคลิปกันก็ ของเล่นทั้งหมดก็รีวิวก็มีแค่นี้นะครับผมก็ เหมือนเดิมครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด like กด share กด subscribe นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าก็ หวังว่าในอนาคตผมก็น่าจะ ซื้อเข็มขัดได้ครับผม ผมก็มีความคิดนะที่อยากจะซื้อเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์นะครับผม อย่างไอตอนนั้นอะที่ผมไปดูเข็มขัดที่ห้างอะ <laughs> เข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ Zero One อะได้แค่มองครับผมแต่สักวันหนึ่ง
โอ้ เป็นพัน
ต้องได้แน่ครับผม และวันนั้นถ้าผมได้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เจอกัน